สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับ ผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ วันนี้เรายังคง เกาะติดตาม เจ้าก้านยาวกับทีมงานบุญรอดครับ ว่าเป็นไงบ้างมาถึงไหนแล้ว อ้าวทำไมไม่ลงไปข้างล่างล่ะ เจ้าก้านยาวอุตส่าห์อยู่ข้างบน หรือว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูผลงานของ เจ้าก้านยาวดีกว่า โอ้โห เริ่ม ตัด slope ด้านนี้แล้วครับ ตัด slope ด้านนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูซิว่า จะตรงไหมเบี้ยวไหม บรรดาหกล้อก็เริ่มมาแล้วครับวันนี้ โอ้โห วันนี้มาครบองค์ประชุมเลยนะเจ็ดคันครับ นี่ มาครบหมดเลยเจ็ดคันหกล้อดำทีมงานบุญรอด อย่าไปดูดีกว่า ดูเสียเต้ยว่าขุดถึงไหนแล้ว อย่าไปดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปยืนเกะกะเขาเดี๋ยวเขาก็เอาบุ้งกีทุบหรอก แหมอ่ะนี่ เป็นวันที่สองนะครับที่บุญรอดมาเปิดบ่อตรงนี้ครับบ่อหน้าฝนเมื่อปีที่แล้ว นี่ฮะ เสียเต้ยเริ่มตัด slope ด้านข้าง ใช้ตัดด้านข้างเอานะไม่ดึง slope อย่าไปดูที่ว่าสวยงามไหม โอ้โห ตรงดิ่งเลย แหมอย่างนี้แหละ คนกำลังหนุ่มกำลังแน่นสายตาดีฮะ อ่ะ เก่าไม่พร้อมลูดขึ้นให้อีก นี่ กะว่าให้สวยเลย เจ้าของบอกว่า เอาให้สวยๆนะ บอกได้เลยครับเดี๋ยวเอาให้สวยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับรอบนี้ จะไม่เป็นแบบนี้นะ จะไม่ลึกแบบนี้ จะเป็นระบบสามชั้นเลยฮะ เหมือนหมูสามชั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราคอยดูคอยติดตามครับ บอกได้คำเดียวว่า จะทำเป็นสามชั้นนะ นี่ฮะ จะเริ่มจากชั้นไหนชั้นไหนเดี๋ยวเราคอยติดตามเรื่อยๆครับตรงนี้ อ่ะ นี่ ตรงมันก็สามชั้นมันก็ต้องมีตรงลึกบ้างตื้นบ้าง ปานกลางบ้างครับเดี๋ยวมาดู ว่ามันจะหมูมันจะเหมือนหมูสามชั้นไหมบ่อสามชั้นนี่ ไปไหนล่ะ ฮะ จะเดินไปไหนอะ หรือว่าจะเปิดแค่นี้ก่อน อ่ะมีร่องรอยการขุดเอาลูกรังไปด้วยนะนี่ นี่ฮะ หลุมตรงนี้ฮะ นี่ รอยเอาลูกรังไป ลูกรังที่นี่เม็ดใหญ่ครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้แต่เป็นลูกรังเม็ดใหญ่ อ่ะเดินไปไหนนะ เห็นกล้องไม่ได้เดินหนีเลย สงสัยจะไปเดินไปตักอยู่ตรงนู้นก่อนหรือเปล่า ค่อยๆเปิดไปเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยฮะนี่ เราจะไม่เปิดไปหมดเลยฮะ ไม่เปิดหน้าดินไปทีเดียวหมดเปิดไปเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยครับเผื่อมีลูกค้าต้องการอยากจะได้ ดินข้างล่าง คนเรามันไม่เหมือนกันนะ ชอบหน้าดินบางคนก็ชอบหน้าดินบางคนก็ชอบหน้า ดินข้างล่างดินดาน นี่ เสียเต้ยว่าจะเปิดไว้ก่อนสงสัยมีงานดินดานเข้ามาแน่นอนเลย เลยต้องรีบเปิดแค่นี้ก่อน อ่ะไปยืนตรงนู้นแล้วนะอย่าไปยืนชิดบ่อนะ ตกมานี่ไม่ต้องพูดเลย สูบน้ำกี่วันจะแห้งไง ถ้าเจ้าก้านยาวตกไป ไอ้นี่ผมก็พูดเซลไปนะ อ่ะหกล้อมารอกันเพียบภาพเลยเนี่ย นี่ฮะสงสัยจะมีงาน ดินดานแน่เสียเต้ยเลยเปิดแค่นี้ก่อน ยังเปิดไม่กว้างครับเปิดแค่นี้ก่อน อ่ะถอยมาครับถอยมา วันนี้บักต่อซูโม่เอาซูโม่มาด้วย เมื่อวาน ขับคันล็อกกี้สีขาววันนี้เอาคันซูโม่มา รถคันนี้ไม่มีใครขับได้นะ เพราะว่าเกียร์แกเป็นเกียร์ที่ว่า เอาเอาเอาเกียร์อะไรอะเกียร์อะไรอะอย่ากระบะกระบุบหรอกอ๋อขูดกระบะให้เขาดินติดกระบะนี่ อ่ะ เจ้าการยาวขูดให้เลยอยู่ข้างบนมองเห็น ดินติดกระบะไม่กับไม่ติดไม่ติดมองเห็นอ้าว ขูดไปขูดมายังไม่ใช่เป็นรูอีกอะ อ่ามาพูดถึงเรื่องคันนี้ต่อ ผมขึ้นขับแล้วนะ มันเกียร์มันหายากต้องคนขับประจำ กว่าเพราะว่าเกียร์เป็นเกียร์วนครับวนยังไง เกียร์นี่หมุนได้รอบทิศทางเลยครับ <laughs> ถ้าคนถ้าคนขับเป็นประจำนี่จะรู้เลยว่าโยกไปตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ได้ ถ้าคนไม่เป็นนี่วนหานั่นแหละ อย่าจะบอกว่าเกียร์ของบักต่อซูโม่เกียร์วนหรือไง <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันโยกได้ทุกทิศทาง ถ้าคนขับประจำจะรู้ว่าโยกไปตรงนี้เป็นเกียร์หนึ่งโยกตรงนี้เกียร์สอง แต่รับรองว่าแรงนะนี่ เครื่องร้อยเจ็ดห้าแปดห้านี่แหละ ไปเรื่อยๆครับแต่ไปตลอดไปได้เรื่อยๆเวลาเจอดินหนืดๆนี่ไม่มีติดนะแต่ไปได้เรื่อยๆฮะ แรงเหมือนกันนะดูดิคันนั้นนะ อ่ะต่อด้วยใครเสียน้อยเสียน้อย มิสเตอร์ดำรงศักดิ์ นี่ หน้าฝนก็ไม่ทำอะไรครับแต่รถไถ มีรถไถฟอร์ดของตัวเองฮะ รุ่นหกหกหนึ่งศูนย์นี่แหละ ช่วงนี้ก็คงจะหมดแล้วมั้ง งานไถ สงสัยจะมาขับดินแล้วเข้าสู่ฤดูกาลวิ่งดินแล้ว อืม ตานี่ก็มาเก็บมันนะ เจอหัวหน้าแม็กไถไปเมื่อวานไถให้วันนี้ก็เลยมาเก็บมันบอกว่าเอาไปให้งัว รับประทานนี่เดินเก็บมัน ทางอยู่ตัวนะ ขึ้นสบายสบายเลยฮะนี่ ฝุ่นเริ่มขึ้นแล้ว ฝุ่นเริ่มลอยลงมาแล้วครับ นี่ อ้าวทำไมไม่ลงไปข้างล่างกันเลยล่ะ มันก็น่าจะมีที่กลับรถอยู่นะนี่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  ลงมาเลยไม่ต้องรอถอยมาทีละคันสองคัน นี่สงสัยเป็นลูกรังแน่เลยเนี่ยเสียเต้ยขู่เฉพาะเอาแต่ดินให้เหลือลูกรังไว้ใช่ไหมลูกรังบางที่ก็ บางช่วงก็สูงบางช่วงก็ต่ำนี่ อย่าจะบอกว่าทำไมขูดไม่เสมอกัน เสียเต้ยเก็บลูกรังเอาไว้ครับเผื่อใครต้องการนี่เม็ดใหญ่ๆฮะ โอ้โห เท่าหัวนิ้วโป้มือผมแหละใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้มือผมอีก อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องนัด เมื่อวานนี้ฝาท้ายไม่งับ เสียเต้ยนี่ปิดฝาท้ายเลยดังตั้มตกใจหมด ยืนตักแบบนี้สบายสบายนะเจ้าการยาว ประหยัดน้ำมันนะฮะเมื่อวานร้อยกว่าเที่ยวหมดไปสองพันเอง ถ้ายืนตักแบบนี้นะ แต่ถ้าได้แต่งนู่นแต่งนี่ก็จะมีเพิ่มไปน้ำมันก็จะเพิ่มไป นี่ ตักแล้วยกไม่สูงไง ใส่เลย แต่ถ้าขุดแบบ ลงลึกขึ้นลึก อ่ะฟังเสียงท่อน้องนัดก่อน อ้าวเสียน้อยโอ้มกลัวใกล้เวลาพักเที่ยงเนี่ยเริ่มจอดกันแล้วครับ บรรดาหกล้อ รถส่งกับข้าวส่งน้ำมันผมก็มาแล้ว นี่รถส่งน้ำมันส่งกับข้าว อ่ะเดี๋ยวมาดูอาจารย์เหวียงอาจารย์เหวียง อาจารย์เหวียงคิวต่อไปนี่สงสัยพักกินข้าวเที่ยงเริ่มจอดกันแล้วน้องนัทก็จอดแล้ว บ่อลูกนี้มันดีตรงที่ว่าฝนตกฟ้าร้องก็วิ่งได้นะ ถ้าใครติดตามบุญรอดจะรู้เลยว่า เมื่อปีที่แล้วหน้าฝนผมก็มาขุดอยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้เจ้าของเขามีโครงการ ว่าจะ ทำเป็นบ่อสามชั้น จะทำบ้านในน้ำว่างั้น ก็เลยเรียกใช้บริการให้บุญรอดมาทำให้ครับ ตรงนี้ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ กับทีมงานบุญรอดเจ้าก้านยาว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ